กำลังจ้ะ โอ้ยงามแฮงจ้า แม่นาเพิ่นก็อยู่นี่เด้อจ้ะ
งามแห้ง
น้อยๆตุ้มๆ
ครับพี่น้อง ตะกองเก็บ จุ่มนี่
ยังละตะกล่องนี่ จุ๋ม สิได้ตะกล่อง มา โอ้ย แต่สอนได้ละตะกล่องเนาะ
แม่นครับผมอันนี้น่าจะได้เมื่อสุดดอกอยู่ครับผม
มีตองพึ่งเลยจ้ะ
ขาเหงาแล้วไม่น้อยเนาะ
ขายาวอีก ตาเต็มๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองเมียน้อยอีสานบ้านนาจ้าวันนี้เมียน้อยกะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่ 4 ตุลาคม 2567 จ้ะ เปลี่ยนไม้นะตะกล่องมื้อนี้
แม่นครับผม
มาป่าได้จ้า
วันนี้มาป่าบ้านหนองเม็กครับผมตำบลนาคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับผม
จ้าเข้าป่าบ้านน้องเมฆจ้ามื้อนี้เดินทางเข้าป่ากับแม่เนาะ
แม่นครับผม
แม่กี้พาลุยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
ก็ไปลงกันเบิ่งจ้าว่าเฮาเปลี่ยนไม้เปลี่ยนพิกัดมื้อนี้เฮาสิโซสิมานบ่จ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผม
แล้วเนาะตะกล้อง
แม่นครับผม
สองดอก แหลงแหงมันจ้า ก็แดงเนาะ
แม่นครับผม
พี่ดอกหนึ่งตะกล้อง อยู่ข้างเนาะโอ้พี่ นี่สองดอกจ้า ปาด อุ้ยปาด อุ้ย นี่จ้า ก็ได้ยังเนาะ
แม่นครับผม
จ้าพี่เนาะ เอา ชึบ นั่งดุดดินขึ้นจ้าดอกนี่ เฮ็ดเพิงน้ำอ้อยตะกล้องคือมีหน่อยแท้อุ้ย
ดอกเดียวเนาะ
จ้า น่าแล เปลี่ยนไม้มือนี้มันหมานเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย เอาแน่อุ้ยนี่เด้อตะกล้อง
งามเนาะ
จ้า
ตัวหมดงามเด้อไม่หน่อย
งดงามบ่
แม่นครับผม
มาตะกล้องอยู่นี่
แม่นครับผม
นี่สองหน่อย
กระบะแน่แล้วเนาะไม่หน่อยเนาะ
ๆจ้า น่าแลจ้า
จูงงามเลยเนาะไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้าพี่น้อง ผลตะกล้อง สองจ้ะ พี่บรานพี่ตะกล้อง พี่จ้ะ พี่อีกสองอ่ะ
ข้างหน้าเห็นยังไม่หน่อย
ข้างหน้าเฮ็ด
เขาแต่งบ่
หยังบุแม่น บานตะกล้อง
แม่นครับผม
เป็นหมู่เนาะแต่ก็
แม่นครับ
แต่ว่าอยากออกหกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เลือกเอาจ้ะ
ดอกยังได้อยู่นะไม่น้อยเนาะ
แม่น บานเด้อจ้ะแต่ว่าบาน
บางดอกเขาก็บ่เอาครับผม
เลือกเอาเนาะ
แม่นครับ
พี่ เห็นบ่ เฮ้ย เลือกเอาจ้ะ พุ่นตะกอกทั้งในมัน
ไม่น้อยนะไป
ตาพี่
ของมันก็เป็น
เอาดอกตูมเพิ่นนี่เด้ตากล้อง
บ่เห็นมา
นี่ พี่น้องจ้ะ ทำเวลาเนี่ยเนาะ
แม่นครับผม
สวยเลยจ้ะ
เป็นสิได้ครับ งานซื้อของนำนั้น
พี่ นี่เอานี่ก่อนเดี๋ยวเขาสิเหยียบเพิ่น
มื้ออื่นตะกองไม่น้อยสิได้หยุดเด้อครับผม
มื้ออื่นหยุดจ้ะ
ว่ามื้ออื่นบุญสังฆทานบ้านเฮานำหน่อยเนาะ
จ้าทำบุญก่อน
แม่นครับผม
จักมื้อ เปลี่ยนมุมเลย
ได้อยู่เนาะ
แม่นบ่เลย
กับขึ้นลาน้ำหมูตัวนั้นพี่น้อย
ลองนี่ได้บ่นี่ อ๋อ เก็บกับแม่ได้จ้ะแม่ก็อยู่อีก
ข้างหลังครับผม
โอ้ตัวนี้เถาแห้ง
แม่นข้างหลัง ตะกอง
ป๊าดพี่น้องจ้า ไว้ขึ้นล่า นี่ ตัวนั้นขึ้นล่าตะกองมาได้เปลี่ยนมุมจ้ะ นี่ตูมมันเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยเมื่อวานคือสิจังซี่ พี่ตะกองเอามา ฟังอีก เลือกเอาเด้อ จ้ะกำลังงามเลย นะ โอ้ย แต่สอนได้เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมอันนี้น่าจะได้หมดสุดดอกอยู่ครับผม
มีตองผึ่งเลยจ้ะ
ขาเหงาแล้วไม่น้อยเนาะ
ขายาวอีก นี่ ตัวนี้ขึ้นล่าตะกอง เปลี่ยนมุมจ้ะเปลี่ยนมุมไปเอา
อันเดียวกันได้ไม่ได้เนาะ
แม่นจ้ะหมู่เดียวเลย ดอกแข็งอยู่เลยตะกอกดอกแข็งดี
แม่นครับผม ดอกใหญ่ดอกแข็งเนาะ
จ้ะพุ่นนี้ได้บ่ ได้อยู่แล้วเนาะ
ได้
แต่ว่าสิได้
ก็สิได้เลือกเอาคือเขาว่ามันมีดอกบานเพิ่น
สิดอกบ่ โอ้ยพี่น้องจ้ะ
ตัวนี้แม่ขึ้นล่ามีหน่อยแต่ของแนมเห็น
บ่แม่น
เห็นบ่
<laughs> เพิ่นเป็นอันนี้ไต่ดอกเพิ่นซื่อๆ
อ๋อ อันนั้นเพิ่นบ่ สปอเพิ่นบ่
แม่นสปออีกดอกหล่นมาใส่อีกดอก พี่น้องจ้า
ได้บ่ล่ะ
ดอกใหญ่มากได้จ้ะ
ได้อยู่เนาะ
ดูดิ นี่เด้ พุ่นนี่ แม่นบ่เลยจ้ะ
เอาใหม่ออกกันเลย
โอ้ย
พอเรือเด้อ
หก
เดี๋ยวหกแห่งนะ
ปกติถ้าหกก็บ่เหลือเด้แต่ก็ เพราะว่าแม่ใหญ่เพิ่นรีดโตนเฮา เพิ่นก็เลย จงไว้ให้เฮา พี่ มันปลาหยาเด้อจ้ะ โอ้ย กำลังงามเลยเนาะซ้ำนี่หมู่บ้านคือสิซ้ำนี่จ้ะ
แม่นครับผม
พี่ตะกล้อง
เก็บหมูเดี๋ยวสิเต็มตาเลยพี่น้อง
เพิ่นดอกบานจ้ะ นี่เด้
ดอกงามเนี่ย
ออกหกอู้ทองขาวดีเด้อตะกล้อง
นี่ครับผมทองขาวบ่มีหอยกัดเลยพี่น้องเนาะ
จ้ะพุ่นนี่ อันนั้นกล้องก็ได้เอาทางนั้น พี่ดอกหนึงอยู่พี่
มันก็เขียวแม่นๆมัน
แม่นจ้ะ เขียวหน้าแลหน้าเขียวบ่
แม่นครับผม
แลจนเขียว ได้บ่ทาง
นี่นะ
ดอกนี่มีอยู่จ้ะอุ้ยดอกใหญ่แห้งตะเกาะ ได้อยู่เด้ออุ้ยได้ก็บ่สุดอกเนาะ
แม่นครับผม
ข้ามืออื่นนี่ นี่ดิตะเกาะ
จูมันก็ยังมีให้
จ้า
เก็บอยู่
ผลข้างใน เอาสิได้บ่ นี่แหละเอาออกมาให้เบิ่ง ได้อยู่จ้า ทองขาวอยู่ นี่จ้าตูมเพิ่นจ้า เล็มเอาเนาะ
แม่นครับผม
ห่างๆเนาะหมูนี่เพิ่นเก็บก่อน
แม่นผมได้ไม่ได้ไอ้ตองมันแม่นมัน
ใส่ เอาบ่ได้บ่แม่นเขา
เผาบ่
พี่เลยตะก็
เก็บจูมเพิ่นอยู่
จุ่มจุ่ม มีหม่องจุ่มหม่องบาน
แม่นครับผม
โอ้ย ต้องดึงขาต้องสวมขาเพิ่นขึ้นนำเลย ว่าสันรุด
ราคามันลดเนาะ
จ้ะ โอ้
จูมเพิ่นเนาะ
จุ่มจุ่มจุ่ม พี่เดตะก็
ยังงามอยู่
โอ้ยเห็นแต่ขา โอ้ย
พี่น้องมันก็มาหลายนึงเลยเนาะ
จ้ะ
ได้บ่นะได้ งามแห้ง
นี่นะ
มีแต่ดอกกำลังพอดีเลยเนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
พันได้เท่า
นี่
นี่นะพี่น้องมันจะจุ่มๆเลย
โอ้พี่น้องจ้าเพิ่นก็ออกหกเนาะ
แม่ออกหกแม่
นี่
แต่หงาเขาเปล่าตรงนั้นไม่น้อยเนาะ
บานมือไม่หน่อยล่ะ บานบักยาวเลย
เห็นแต่ขาไม่หน่อย
เฮ้ย
นั่นๆ
นี่บ่ โอ้สองดอกตัวตะกร้อกำลังงาม
หาคำเปล่าบานมือมีหน่อยนะพี่น้อง
เลือดออกเลย
ขมแห้งเด้ ข้างในเขาโคกกันไม่ได้เห็นบ่
ข้างในเพิ่นบ่
แม่โคก
เนาะเพิ่นออกหกจ้ะ นี่ตะกร้อออกกัน ตัวนี้ ตัวนี้
โอเคตับนึงพี่น้อง ออกเป็นเพิ่มใหญ่เลยเนาะ
บาน จ้ะ ตัวนี้คือเถาแท้แล้วนะโอ้เถาแฮะ
จะเปลี่ยนมุมเนาะ ครับพี่น้องเลือกเอาครับผมตัวนี้ยังไหลอยู่มันตะกอน อันนี้ก็ยังไหลอยู่ครับผม เอาไหนได้ปะ
นี่ หุ่นข้างในค่ะ
เลือกเอา
เดี๋ยวเอาจ้ะ แล้วก็ ซ้ำนี้เนาะกำลังงามเนาะ เนาะจ้า ครึ่งหนึ่ง
เกิดขัดเนาะ
หนาหลายหมูทิมเนาะ
แม่งแต่ผมไปตองนายเนาะ
พี่เลย ข้างในพี่นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมเลยแต่เกาะต้องเปิดออกก่อน มีตุ่มมีบานเนาะ
แม่ครับผม ครับพี่น้อง แต่กล่องเก็บให้มีหน่อยครับผม ครับผม
จุ่มตะเกาะป้าดนี่นี่นี่
ทำได้หน่อยนะ
อยากเอาอยู่ พี่ นี่ก็แม่นะนี่นี่ก็ เป็นเด็ก นี่ นี่ตะเกาะ นี่เนาะ เปิดหาแล้ว
นี่ตาหนังหน่อย
นี่วะ
กระตุกอีก
ใส่ เออนี่ไง
แม่ความกระต่ายเจ้าของนะครับพี่น้อง
แม่ ไพ่ความกระตายเฮ็ดแม่
นึงครับพี่น้อง
หันดอกงามเนาะ
แม่ครับผม
นี่ก็งามเลยจ้ะนี่เลย โอ้ยคือดึงยากแต่พี่ เพราะว่าบานๆ
จบกัน
อันนี้ตรู จ้ะ ดอกงามเลยเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยขา จ้า ดิ ตูมเพิ่น ตะก็
เป็นบานเนาะแต่ว่าจังใหญ่นำหน่อยเนาะ
บานเลยจ้ะบานงาม เฮ้ย ตัดขาแบบมันเลยจ้ะเก็บแบบบูเลยพี่น้องมาหลาย บานแข็งเนาะ
แม่นครับผม
ได้อยู่จ้า นะโอ้โอ้ก็ได้ โอ้รุ่นนี้ก็ได้ เอารุ่นงามๆอ่อๆเนี่ย
ขากระไรนะไม่น้อย
จ้ะ งามแห้งจ้ะ พี่มาพี่ ตัด
ได้ดอก
งามแห้งจ้า พี่ พี่ โอ้ยพี่ อยู่นี่กำลังเนาะตะกล่องเนาะ
ลำสูงครับแม่นครับผม
กำลังจ้ะ โอ้ยงามแห้ง
จุ่มน้อยๆเนาะ
จ้า นี่พี่น้องจ้า กำลังตะเอตะแอะเลยจ้ะ พี่น้องจ้าไก่ๆรถจ้า แม่นาเพิ่นก็อยู่นี่เด้อจ้ะ
แม่นครับผม
แม่กิ๊กก็อยู่นี่จ้ะเอ้ยแม่นา แม่เฮาหมาแหงเนาะเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นนะ
แม่นครับผมใส่ถุง จะไหนใส่ถุงแล้วไม่ได้เนาะ
พี่ จ้ะ
มันก็งานเอิญเอาเก็บน้ำอยู่นะ
แม่นจ้ะ โอ้ยตะอ่อนซ้อนแหงพี่ตะก้อง
มันเป็นจุ่มหน่อยๆหน่อยๆเนาะ
จ้ากำลังออกในนี่แม่
นี่เราใส่กระตาที่3เลย
จ้ะ งาม
ดูเก็บให้พี่น้องเบิ่งมาสดอกน้ำหน่อยเนาะ
จ้ะ
ได้ปะมีปะแม่นจะปะเนี่ย
แม่นแล้วแต่ก่อนจะสิเหยียบ หมู่นี้แม่เก็บแล้วเนาะ
แม่นครับผม
มานำเบิ่งอีกมือหนึ่งจ้ะ แล้วก็ บด งามอยู่เนาะ
ลืมไปนะ
จ้ะ หนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
ในเงากอเด้อตะกอ
เงาแห้งเนาะ
จ้ะ ตะก็ เลือกเอาเนาะ
แม่นครับผม
ตูมีบานจ้ะ
เป็นดอกบานๆสีเพิ่นเป็นยังแข็งอยู่เนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ คือว่าละออกหลายมือ นี่ตะก็
แม่นบ่ได้บ่ตัวนี้
ได้จ้ะ หน่อยเก็บให้เบิ่งเด้อเพิ่นหก
แม่นครับผม
โอ้เหยียบ ได้บ่ตะเกาะนี่
ตะกล่องงานบ่ได้เด้อดอกเพิ่น
โอ้หก บ่ได้อีหลีจ้ะเอาแฮง
เฒ่าแห้งแล้วเนาะ พี่น้องแต่เสียดาย
ลองนี้ได้อยู่ นี่
นี่ก็อื่นที่บานแท้นี่ได้ไม่น้อยอยู่ใต้ไม้นี่ เห็นบ่
นี่มีหน่อยมักแต่รุ่นจังซี่นี่ ดอกน้อยดอกน้อย ชึบ นี่เด้สองดอกนี่ได้บ่
ได้อยู่บ่ ได้อยู่นะ
จ้ะ พี่น้องจ้าถ้าแม่น เมื่อวานนี้เนาะบ่มีหมองใส่ หนึ่งตูมบาดค่ะ
จุ่มนี่
ยังละตะกล่องนี่ เลือกเอาเลยจ้าโอ้ยบาด
เหงาเลยเนาะ
จ้าโอ้ย สองดอก พี่ตะกล้องขึ้นมาพี่เอาตูมเพิ่นนะ
ออกอยู่หกเนี่ย
เด้อจ้ะแม่นจ้ะ ถึงสีเครื่องหนึ่งก็ยังแข็งอยู่เด้อตะกล้อง ถ้าแม่มาเมื่อวานเนาะแต่ว่าเมื่อวานแม่ก็จนสิเอาเมื่อบ่ได้นะจ๊ะ
แม่นครับ
ตูม หนึ่งตูม
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาก็มาไม้ที่เฮาเคยเก็บเห็ดอุ้งนกเนาะไม่ได้เนาะ มารอเบิ่งเห็ดน่าแหละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาแล้วครับผม เอามา3ตากะ เกือบเต็มทั้ง3ตาแล้วเนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
พาพี่น้องรอหาไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศเนี่ยฝนหนาสิตก เมื่อคืนนะไม่น้อยเนาะ
แม่น
ว่าเฮาเข้ามาเนี่ย ตาเพิ่นเปียกครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มากับ แม่กิ๊กครับผมสองแม่กิ๊กนะไม่น้อยเนาะมากับพ่อกับแม่ครับผม
เห็ดเหลืองเหลืองเหลือง
มื้อนี้เขาก็มาเล่มเมืองเฮ็ดนาแหลคือเขาครับ เราหันนะเฮา เก็บอยู่ ทึ่งล่างพุ่นนะไม่น้อยเนาะ ครับพี่น้องก็เลาะ ไปเรื่อยๆแล้วครับผม เพื่อพอบอลเพิ่นงามๆนะไม่น้อยเนาะ ครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม ว่าเฮาสิพออีกบ่ครับผมไปกันเลยครับผม
คือบานใหญ่แท้ พี่ตากล้อง
ไหนเนาะ
จ้า เบิ่งเนี่ยพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ สิบ่ให้เอาจังได้ล่ะเนาะ พี่ ตูม งามงามบาด งามมาก เอาขามาฝั่งนี้คือกำลังเห็นซ้ำนี่
แม่นครับผม
แม่นเห็นสามดอกจ้ะ
แม่นครับ
วาย พี่ดูดอกหนึ่ง อุ้ยครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นตูมเนาะแต่ก็
แม่นครับตัวนี้งามจริงเนาะ
จ้ะ สอง
โอเคไปแล้ว เอาแล้ว
คือเหลือครึ่งหนึ่งแต่ว่าได้อยู่จ้ะ
เห็ด เห็ดแสบน่องแล้วข้างในเนาะ
เลือกเอาเนาะ
แม่นครับผม
ตูม เลือกเอาเนาะ เรียกเอา พี่ตะก็ ถ้าแม่นว่าเก็บเอาเบิดนี่ป่านนี้บ่มีตาใส่แล้ว แมงเลีย อยู่หกเนาะ
แม่นครับผม
จืบโอ้ทางใต้ก็มีตัวตะเกาะ งามเนาะ
แม่นครับผม
นี่จ้ะ พี่ ตัวน้อยๆตุ้มๆ นี่ ค่ะเป็นเพิ่นบ่อันบานถิ่มเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมมีหลายนะมีหลายเนาะแต่ว่าบานเนาะ
พี่ หลายอีหลีจ้ะ แม่นจ้ะ
บานเอาไปได้ก็มีหลายครับพี่น้อง
อยู่เด้อตะเกาะ อย่าว่าไม่ได้
โอ้ยในหูก็มีเอ้า
โอ้
แล้วเขากองน้ำทำไมก็ได้
งามอ่ะ นี่พี่บ่
แม่น
นี่จ้ะว้ายหมดขึ้นแค่ นี่ก็บาน
แม่นครับผม แม่นได้บ่ไม่ได้ บ่ได้เนาะ
บ่ได้
บอกว่าบ่ได้เท่าไง
โอ้ได้อยู่ตะกอกดอกนึง
ได้อยู่บ่ นี่นี่นี่ไม่น่ะ
หาลงวัดหาลงวัด
ไปแกงเนาะ
ลงวัดไปให้แกงเพิ่นแกง
อื่นเป็นสังฆทานครับพี่น้อง
ดอกนี้น่าจะได้
ได้อยู่
งามอยู่เนาะ
เลือกเอาเนาะ
จ้า
มีดอกเกิดก่อนเกิดรุ่นแล้วพี่น้อง
นี่น่าจะได้แต่ว่าตัวนี้ บ่ได้จ้ะ ตัวนี้ดิ ตัวนี้โอ้ได้อยู่จ้า
ได้ปะ
ขายาวแฮะ
ตัวนั้นได้ปะ
ตัวนี้ก็ได้อยู่แต่ว่านอนถ่า
แม่นครับผม
มาเบิ่งผลงานโดยรวมมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ตาสามตาเป็นของแม่กิ๊กสามตาเป็นของมิวหน่อยจ้ะ
แม่นครับผม
เข้าไม้เดียวกันจ้ะพี่น้อง เลือกเอาได้นี่พี่น้องถ้าแม่นเอาเบิดนี่บ่มีตาใส่จ้ะก็เพิ่นบานน้ำแนวแล้วตะกล่องเนาะ
แม่นครับ
จ้ะพี่น้องจ้าอุ้ยมาสุดยอดเลยจ้ะมิวหน่อยก็สิได้พากลับบ้านจ้า มิวน้อยพาเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่ามาเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
เขาป่ากับแม่กิ๊กจ้ะพี่น้องก็ถือว่ามาสุดยอดเลยจ้ะก็สิได้พากลับบ้านจ้ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านมิวหน่อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้ะเอาไว้พบกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะสำหรับมื้อนี้จ้ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม